สวัสดีครับผมพบกันเช่นเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบกันในยามเย็นวันอาทิตย์นะครับผมวันหยุดสุดสัปดาห์ท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่ผมลงเพื่อใน อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ ครับก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก เช่นกันนะครับผม <coughs> และสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการอันไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยแต่สิ่งที่มีให้กันอย่างแน่นอนครับคุยง่ายเป็นกันเองและราคาที่แบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มด้วย นี่เลยครับผมบนสุดเลยผมได้มีดด้ามใหญ่มา มีดด้ามงาปอกไม้นะครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมความยาวอ่า ความยาว เก้านิ้วนะครับปลายด้ามถึงปลายปอกนะครับผมเก้านิ้วนะครับผมเก้านิ้วนะครับเป็นด้ามงาปอกไม้เก่าๆเลยครับผม แตกๆหน่อยนะครับผมเนี่ยแต่เก่าๆเป็นด้ามงาประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมนานๆเจอดูครับผมเนี่ย งาเก่าๆเลยครับผม ด้ามงาปอกไม้สวยๆนะครับ <coughs> อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับผมไซส์ใหญ่หน่อย อันนี้ความยาวห้านิ้วนะครับผมห้านิ้ว เฉพาะตัวใบห้านิ้วอันนี้ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับผม ใหญ่สุดเท่าที่เจอนะครับผมนี่ได้มาหนึ่ง ด้ามนะครับผมอันนี้ราคาจะสูงกว่า ไซส์ธรรมดานิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมนี่ ตัวเฉพาะตัวใบเหล็กนะครับห้านิ้วปลายด้ามปลายปอกได้เก้านิ้วนะครับผมด้ามงาปอกไม้ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผมลายใบชัดเจน นี่นะครับเก่าๆอันนี้จะแตกระแหงตามธรรมชาตินะครับประมาณแบบนี้เลยนะครับในลงกล้องให้ดูชัดๆนี่นานๆเจอครับผมเล่มใหญ่ๆแบบนี้เล่มนี้เอา สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อเดิมด้ามงาปอกไม้นะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้เขาน่าจะชุบทองมาแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีใดนะเป็นหล่อโบราณ นี่นะครับเป็นหล่อโบราณเขาน่าจะชุบทองมานะครับผมเนี่ย เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเนาะน่าจะชุบทองหรือเปียกทองอะไรประมาณนี้นะครับลงรักลงทองอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ย แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นของที่ใดเผื่อท่านใดชอบนะ นี่นะครับถ้าเอาแบบว่าคล้องเป็นเคสนะครับเงินทองอะไรประมาณนี้ครับเงินทองไม่ขาดมือมีเงินมีทองหลวงพ่อเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาแบบว่าชื่อดีนามมงคลแบบนี้ได้นะครับแต่ถามว่ารุ่นใดผมไม่มั่นใจ แต่ถ้าจะคล้องเอาเคสหรือว่าบูชาเอาเคสเอาอะไรอย่างเงี้ยครับได้เลยสวยนะครับเก่าๆเลย เป็นเนื้อโลหะนะครับ ชุบทองแบบนี้ เอาห้าร้อยบาทพอครับห้าร้อยบาท รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ใหญ่นี่อันนี้สวยนะครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยม นี่นะครับรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมเนื้อโลหะเนื้อเนื้อทองเหลือง อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่คราวที่แล้วพิมพ์เล็กมีคนปิดไปแล้ว นี่นะครับได้พิมพ์ใหญ่มาเป็นหล่อโบราณแต่ถามว่าปีใดผมไม่มั่นใจนะครับแต่ดูสวยดีนะครับผม ดูเนื้อโลหะเก่าๆประมาณนี้ นี่นะครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ใหญ่เอา แปดร้อยบาทพอครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับปีใดไม่มั่นใจแต่ดูเก่าดีครับดูเนื้อโลหะ แปดร้อยนะครับ อันนี้เป็น หลวงปู่สวงนี่นะครับรูปหล่อเนื้อทองเหลืองครับผมหลวงปู่สวง นี่รูปหล่อเนื้อทองเหลืองหลวงปู่สวงนะครับผมนี่ ปีสามศูนย์นะครับนี่ชัดเจนระบุปีไว้อย่างชัดเจนปีสามศูนย์เอาสามร้อยครับสามร้อย เผื่อใครอยากได้ไปบูชาด้วยนะครับ เทวดาเดินดินนี่นะครับเขาจะปั๊มไว้เขาจะเขียนปั๊มไว้อย่างนี้นะครับตอนเทหล่อ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับเขียนไว้ชัดเจนนะครับผมปีสามศูนย์รูปหล่อครับ นี่สวยเดิมประมาณนี้เนื้อทองเหลืองนะครับ เอาสามร้อยบาทพอครับสามร้อยบาท เหรียญเนื้อเงินลงถมหลวงพ่อเดิมเนี่ยนี่ก็หายากมากครับเป็นเนื้อเงินนะครับย้ำนะครับเป็นเนื้อเงิน นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผม สวยและหายากนะครับผมนี่เงินลงถมนะครับ เป็นเงินโบราณลงถมแบบนี้เลยหลวงพ่อเดิมดูครับเดิมๆมากนะครับนี่ ดูครับข้างๆบางๆขาวๆใสๆเลยนะครับก็มีค่าบ้างอะไรบ้างในส่วนที่เป็นขอบสัมผัสก็จะใสหน่อยแต่ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะมีรอยจานชัดเจนเก่าๆเป็นเงินโบราณนะครับผมในรอยจานสวยชัดเลย นี่ดูครับเนื้อเงินนะครับ หายากครับผมหายากแบบนี้นะครับผมเอา องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทเนื้อเงินครับหายากมาก นี่เหรียญกำลังสวยหน้าคล้องเลยนะครับผมเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญสี่เหลี่ยมเหรียญพระพรหมเนี่ยนะครับเหรียญสแตมเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากชุบทอง เป็นหน้ากากอัปปาก้าชุบทองนะครับผมนี่ปีสามศูนย์ ขอบตัดชัดเจนนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับปีสามศูนย์ นี่ปีสามศูนย์นะครับอันนี้จะมีกล่อง นี่นะครับมีกล่องชัดเจนที่ระลึกนะครับหลักศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับพิธีเจิมยอดชัยนะครับปีสามศูนย์นี่พร้อมกล่อง เนื้อทองแดงรมดำนะครับปีสามศูนย์ ห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ เดี๋ยวนะครับเหรียญเก่าหลวงพ่อเดี๋ยวนะครับ อุ้มนะครับนี่นะครับหลวงพ่ออุ้มนี่นะครับถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยแต่ใช่ครับผมในเหรียญเก่า ดูครับดูพศเนี่ย ผมว่าน่าจะทันในยุคเก่าๆเลยนะครับผมเนี่ยเพราะว่าดูจากลักษณะของพิมพ์เหรียญนะครับผมนี่ หลวงพ่ออุ้มนะครับเนี่ยเหรียญเสมาประมาณนี้ อันนี้เป็นของวัดไผ่ต่ำนะครับผมเนี่ยวัดไผ่ต่ำเนื้อทองแดงลมดำสวยเดิมนะครับหลวงพ่ออุ้มวัดไผ่ต่ำ นี่นะครับเหรียญเก่านะครับผมเนี่ย เผื่อท่านใดชอบนะครับ หลวงพ่ออุ้มนะครับ อันนี้เอาห้าร้อยบาทพอครับผมห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท เหรียญนารายณ์ทรงครุฑ <coughs> นี่นะครับผมนี่นะครับนารายณ์ทรงครุฑเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยต่อโค้ดด้านข้างนะครับผมเนี่ยต่อโค้ด นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ฉลองอายุหนึ่งร้อยห้าปีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมนี่ ผิวเดิมๆหิ่งๆนะครับผมนี่รายละเอียดเม็ดตานะครับดู นี่นะครับบริเวณใบหน้าเม็ดตาชัดเจนนะครับนี่ต่อโค้ด นี่นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับผมในนารายณ์ทรงครุฑ วัดบ้านจานศรีสะเกษนะครับเอาหกร้อยบาทครับผมหกร้อยบาท เนื้อทองแดงครับหกร้อยบาท หกร้อยบาทต่อมาครับเป็นเหรียญ <coughs> หลวงพ่อแพรเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเกษมโทษทีครับเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ด นี่นะครับปีหนึ่งเจ็ด นี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งเจ็ดลำปางนะครับผม นี่นะครับสองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญผิวหิ่งๆเดิมๆนะครับเอาสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ นี่นะครับผม อุดมทรัพย์เจริญสุขนะครับผมนี่ พิธีปลุกเสกนะครับผมเนื่องในงานฉลองศาลาและอนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดานะครับปีหนึ่งเจ็ดเอาสามร้อยบาทพอครับผมสามร้อยบาทสวยเดิมครับ สามร้อยบาทพอครับ สามร้อยบาท อ่าพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วครับผมมีกล่องมาแบบนี้ เนื้อตะกั่วผมได้ทั้งเนื้อตะกั่วและเนื้อเงินมานี่เนื้อตะกั่ว นี่นะครับเนื้อตะกั่วห้าร้อยนะครับผมนี่เนื้อตะกั่วเดิมๆนะครับพร้อมกล่อง เนื้อตะกั่วพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วสวยเดิมห้าร้อยบาทพร้อมกล่องแบบนี้ เนื้อตะกั่วห้าร้อยนะครับห้าร้อย แล้วเดี๋ยวข้ามให้ดูเนื้อเงินเลยนะครับอันนี้เนื้อเงินครับผมนี่มีน้ำหนักหน่อย อันนี้เป็นเนื้อเงินนี่เนื้อเงินสวยเดิมนะครับอันนี้เนื้อเงินนะครับผม นานๆเจอนะครับเนื้อเงินนี่ดูครับสวยมากครับดู เนื้อเงินจะเงาสวยนะครับนี่เลี่ยมเงินมาด้วยนะครับผมนี่ เนื้อเงินเลี่ยมเงินนานๆเจอนะครับผมเนื้อเงินเลี่ยมเงินสวยๆครับนี่ เนื้อเงินเลี่ยมเงินเนื้อเงินเลี่ยมเงินเอา สองพันห้าร้อย บาทนี่นะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับผม ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินอย่างหนาเลยนะครับผมเนี่ยค่าเลี่ยมเงินก็เป็นพันนะครับผมเนี่ยสวยๆเลยเอา สองพันห้าร้อย บาทครับผมสวยมากครับสวยเดิมเลย ดูผิวครับผมเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทพร้อมกรอบ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสมเด็จปกโพ เนื้อว่านมวลสารโอ้โหสวยชัดมากครับดู หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนี่นะครับสมเด็จปกโพมีเส้นผมมีด้วยอะไรนะครับผมนี่ มวลสารชัดเจน นี่ด้านในมีรูปนะครับผมด้านในมีรูปต่อโค้ดด้วยนะครับมีรูปหลวงปู่โต๊ะ นี่เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนี่หลวงปู่โต๊ะนี่มีเส้นผมนะครับผมนี่ วัดประดู่ฉิมพีเนื้อว่านมวลสารผสมพวกเส้นผมเกศาอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ชัดเจนนะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่พร้อมรูปด้วยนะครับมีรูปให้ด้วย รูปซ้อนอยู่ด้านใน แต่ผมไม่มั่นใจว่าปีใดแต่ก็ดูสวยดีนะครับเอาห้าร้อยพอครับผมห้าร้อย ปิดตาปลดหนี้ ปิดตาปลดหนี้อันนี้เป็นของหลวงปู่ศิลา นี่นะครับปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลา เนื้อเข้มๆประมาณนี้นะครับพวกเนื้อว่านมวลสาร อันนี้เอาสี่ร้อยครับผมสี่ร้อยบาทปิดตาปลดหนี้ นี่นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมวัดโพศรีสะอาด ปลดหนี้นะครับนี่ปั๊มไว้ชัดเจน เอาสี่ร้อยครับสี่ร้อย ได้มาสองกล่อง นะครับผมได้มาสองกล่องสี่ร้อยบาท แล้วก็จะได้เป็นเหรียญกระไหลทองพระพุทธเจ้าสิบชาติกระไหลทอง นี่นะครับสวยๆเหรียญกระไหลทองครับผมกระไหลทองหลวงปู่ศิลา นี่นะครับอันนี้เอาห้าร้อยครับห้าร้อย ซีลเดิมนะครับผมเนี่ยยังไม่แกะซีล นี่นะครับซีลไว้เขาซีลไว้ ต่อโค้ดด้านนี้หมายเลขสองหกห้า กระไหลทองสองหกห้า สองหกห้าครับผมหมายเลขสองหกห้า ห้าร้อยบาท พร้อมกล่องหลวงปู่ศิลานะครับ ห้าร้อย เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมโอ้นี่ก็นานๆเจอแล้วดูครับผมเนื้อทองแดงผิวหิ้งๆดูโค้ดครับผมนี่ โค้ดตอกเดิมมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ยดูผิวด้านในโค้ดนะครับดู ยังเห็นเป็นพวกคราบน้ำทองเลยนะครับแบบนี้เป็นเหรียญนะครับ กระไหลทองยังชัดอยู่เลยนะครับนี่ตอกสองโค้ดนะครับ นี่เหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดครับผมปีหนึ่งเจ็ด สวยเดิมนะครับเอานี้เอาเจ็ดร้อยครับผมสวยเดิมนะครับดูครับนี่โค้ด ยังมีคราบน้ำทองตามซอกโค้ดอยู่เลยนะครับตอกสองโค้ดชัดเจน เห็นดูขอบตัด นี่นะครับขอบตัดคมๆสวยๆปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมนี่ ก็ไหลพอเห็นอยู่บ้างนะครับที่ระลึกในการสร้างศาลานะครับผม นี่นะครับที่ระลึกในการสร้างศาลาปีหนึ่งเจ็ดครับผม เจ็ดร้อยนะครับนี่ขอบตัดชัดเจน เจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาทเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิม สองโค้ดนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ผาดนะครับผมนี่เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ผาด อายุเก้าสิบเก้าปี นี่นะครับเผื่อท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับผมเดิมๆหิ้งๆเลยครับดูผิว นี่นะครับเหรียญทรงหยดน้ำหลวงปู่ผาด เดิมๆนะครับผิวหิ้งๆเดิมๆนะครับผมเนี่ยได้มา นี่นะครับปีห้าสามนี่เองนะครับรุ่นสร้างเจดีย์ เอาสามร้อยครับผมสามร้อยบาทบุรีรัมย์นะครับหลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวดนะครับรุ่นสร้างเจดีย์ เอาสามร้อยพอครับผมสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนี้เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับเนี่ยเหรียญรุ่นใหม่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยหลังยันน่าจะประมาณปีห้ากว่าๆตอกสามโค้ดหนึ่ง สองสามเป็นเนื้อทองแดง อันนี้รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ปีห้ากว่านะครับผมประมาณห้าเจ็ดห้าแปดต่ออ๋อตอกสี่โค้ดนะครับผมในหนึ่งสองสาม นี่ตรงนี้โค้ดหนึ่งสี่โค้ดเอาสามร้อยครับผมสามร้อยบาทเหรียญกลมหลังยันเผื่อใครไปให้เด็กของนะรุ่นใหม่ๆครับผม ไม่มั่นใจว่าปีใดนะแต่รู้ว่าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยต่อโค้ดสี่โค้ดเลยครับหนึ่งสองสามสี่ สามร้อยบาทครับ จอบไม่ใช่จอบเหรียญหลวงพ่อไปพิมพ์สี่เหลี่ยม อันนี้ก็สร้างย้อนนะครับสร้างย้อนแต่สวยนะครับผมเนี่ยสวยดีแต่ผมไม่รู้ว่าสร้างย้อนปีใดเป็นเหรียญหล่อสร้างย้อนเอาสามร้อยพอครับผมแต่รู้ว่าสร้างย้อน แต่ไม่มั่นใจว่าย้อนปีใดนะเผื่อท่านใดชอบครับเอาสามร้อยบาทพอครับ เหรียญหล่อ หลวงพ่อไปนะครับอันนี้สร้างย้อนชัดเจนตัวหนังสือชัดๆแบบนี้ นี่นะครับ แต่เนื้อสวยอยู่นะครับเนี่ยดูดูเนื้อโลหะ นี่นะครับเอาสามร้อยบาทพอครับสามร้อยบาท สามร้อยบาทเผื่อใครอยากไปได้ของแต่ก็หนักอยู่นะครับผม หนุมาน นี่หนุมานไม้แกะ นี่นะครับเขาบอกเป็นหนุมานหลวงปู่บุญนะครับผมหลวงปู่บุญอันนี้หายากนะครับเป็นไม้แกะหลวงปู่บุญ นี่หนุมานไม้แกะหลวงปู่บุญเลี่ยมเงินมาพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับหนุมานไม้แกะหลวงปู่บุญเอา หนึ่งพันห้าร้อย ครับผม เลี่ยมเงินพร้อมของ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนี่ยนะครับหนุมานไม้แกะชัดเจนสวยนะครับผมเนี่ยดู หนุมานไม้แกะหลวงปู่บุญ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่เลี่ยมเงินพร้อมของครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหรียญอันนี้เหรียญกระไหลทองสวยๆครับผมนี่พระครูไพโรจน์วุคาจารย์นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดสวนส้มนะครับผมนี่ กระไหลทองสวยมากนะครับในสวยมากอันนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อลุ่งนะครับ สวยมากครับดูกระไหลทองสวยเดิมเดิมๆเลยเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับนี่ นี่ปี สองพันห้าร้อย นะครับหลวงพ่อลุ่ง ปีสองพันห้าร้อยหลังยันแบบนี้นะครับสวยมากครับสวยเดิม นี่นะครับเอา พระครูไพโรจน์นะครับเอาพันห้าร้อยเท่ากันนะครับพันห้าร้อย นี่เหรียญเนื้อเงินลงยาหลวงพ่อฉุยนี่สุดยอดครับเหรียญนี้ก็หายาก นี่เนื้อเงินลงยานะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่า เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าเนื้อเงินลงยานะครับผมหลวงพ่อฉุยครับผม เลี่ยมเงินมาพร้อมเลย เฉพาะตัวเหรียญเปลือยๆเราก็ขายกันสองเกือบ สองพัน แล้วนะครับผมเนี่ยคราวที่แล้วมีคนปิดไปละผมก็เลยได้มาอีกหนึ่งเหรียญนี่นะครับเป็นเนื้อเงินดูครับผมนี่ ยันชัดเจนเนื้อเงินลงยานี่สวยครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเนี่ยเราเห็น นี่ไหมครับดู นี่นะครับเชื่อมห่วงประมาณนี้ นี่นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินโบราณลงยาหายากนะครับผมนี่ อันนี้เลี่ยมเงินด้วยผมเอา สองพันห้าร้อย บาทปกติพับเลยก็เกือบ สองพัน แล้วนะครับผมนี่อันนี้กรอบเงินนะครับ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นจอบเจ้าสัวกระไรเงินปีสามห้าครับผมปีสามห้ากระไรเงิน จอบเจ้าสัวหลวงปู่บุญอันนี้รุ่นหลังๆนะครับปีสามห้ากระไรเงิน กระไรเงินปีสามห้าต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ต่อโค้ดชัดเจน นี่นะครับอันนี้พร้อมตลับเอาเจ็ดร้อยครับผมพร้อมตลับเอาเจ็ดร้อยสวยมากนะครับผมนี่ต่อโค้ดชัดเจน เจ็ดร้อยบาทไปดูที่พี่ทำอะไรลูกเจ็ดร้อยบาทโหสวยมากครับ นี่ผมได้ชุด ปิดตาพังพระการปีสามศูนย์มานะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำอันนี้เป็นทองแดงลมดำไปเรียกแม่ให้พี่หน่อยไปลูกไป
ไม่ไม่อยู่แล้ว
ทองแดงลมดำนี่สวยๆนะครับมาพร้อมตลับ นี่นะครับพร้อมตลับเอาองค์ละห้าร้อยอะครับผมเนี่ยเผื่อใครอยากได้ อันนี้เป็นทองแดงลมดำสวยมากนี่นะครับห้าร้อยบาทปีสามศูนย์นะครับ นี่บูรณะวัดเขาอ้อเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นกระไหลเงิน กระไหลเงิน กระไหลเงินนะครับนี่กระไหลเงิน กระไหลเงินนะครับผมนี่ สวยมากครับ ห้าร้อยเช่นกันนะครับพร้อมตลับเลย ห้าร้อยนี่กระไหลทองนะครับผมโอ้โหสวยๆกระไหลทองจะมีโค้ด ปกติเป็นพระชุดนะครับแต่กระไหลทองเขาจะมีโค้ด กระไหลเงินกระไหลทองทองแดงโอ้โหสวยมากนะครับดู นี่นะครับกระไหลทองจะแพงสุดนะครับกระไหลทองเอาหกร้อยครับผม แต่ถ้าใครเหมาเอาพันห้าเหมาสามเหรียญนะครับแต่ถ้าแยกองค์กระไหลทองพันหกร้อยนะครับกระไหลทองหกร้อยถ้าแยกนะครับกระไหลทองหกร้อย แล้วก็นี่ครับผมเป็นอ่า จตุคามนะครับผมนี่จตุคามรามเทพสวยๆเลี่ยมเงินมานะครับอันนี้สวยนะครับผมนี่ นี่นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟเดิมๆจตุคามรามเทพเลี่ยมกรอบเงินมาพร้อมนะครับผมต่อโค้ด นี่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับผมนี่โค้ดด้านนี้ นี่นะครับสวยๆนะครับผมนี่สวยเดิม เหนือดวงพ่อให้พรลูกนะครับผมเนี่ย อันนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยครับผมเป็นหนักหนักที่กรอบครับผมกรอบอย่างแพงครับกรอบยกซุ้มเนี่ยกรอบเป็นพันนะครับผมทำใหม่พันเดียวไม่อยู่นะครับผมว่าเนี่ยเอาหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาท เต่ารุ่นรวมพุทธคุณนะครับผมในเต่าหลวงปู่หลิวครับผม รุ่นรวมพุทธคุณนะครับเต่าหลวงปู่หลิวต่อโค้ด หนึ่งจุดสองจุดอันนี้เขาจะต่อทั้งหมดสี่โค้ดนะครับผมนี่ สามสี่จุดนะครับแล้วก็จะแต้มสีเงินเงินไว้แบบนี้เป็นสัญลักษณ์ครับผมแต่เขาเรียกว่าแต้มเงิน หัวแต้มเงินประมาณนี้นะครับเต่าหลวงปู่หลิว นี่นะครับรุ่นรวมพุทธคุณนะครับรวมพุทธคุณ เอาห้าร้อยพอครับห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาท หลวงปู่ทิมนะครับเหรียญเสมากระไหลทองนะครับผมนี่ เสมากระไหลทองต่อโค้ดชัดเจนนี่โหสวยนะครับผมนี่ เสมากระไหลทองเสมาแปดรอบกระไหลทองหลวงปู่ทิมต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ สวยนะครับดูพิมพ์ชัดเจนมากนะครับดูต่อโค้ด พิมพ์คมชัดสวยๆครับผมอันนี้เป็นตลับชุบเงินนะครับเป็นตลับไมคอนชุบเงิน ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะครับปีหนึ่งแปด หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเนี่ยนะครับสวยๆนะครับปีหนึ่งแปดอันนี้เอาแปดร้อยบาทครับผมมาพร้อมตลับเลยกระไหลทอง นี่นะครับแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาท อันนี้เป็นกระดูกนะครับผมนี่กระดูก กระดูกแกะนะครับเป็นพวกกระดูกแกะ นี่นะครับ นี่นะครับกระดูกแกะมีรอยจาน แต่ผมก็มองเป็นงาแต่เจ้าของบอกว่าเป็นพวกเขี้ยวพวกกระดูกนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมก็พูดตามเจ้าของนะครับผมเนี่ยแต่ผมมองก็ดูคลับคล้ายคลับคาเป็นงาแต่เจ้าของบอกไม่ใช่งาน่าจะเป็นพวกเขี้ยวพวกกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ทำมาจากพวกชิ้นส่วนสัตว์เนี่ยแหละนะครับผมเนี่ยแต่มีรอยจานสี่จุดแบบนี้ แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นของที่ใดแต่ผมก็เอาราคาที่ไม่ใช่งาก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเขาก็ว่าไม่ไม่ไม่ใช่งาแต่ก็เหมือนมากลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยแกะเป็นราหูอย่างนี้นะครับเนี่ย เอาหกร้อยบาทพอครับผมหกร้อยบาทลองลุ้นดูก็ได้ครับหกร้อยบาท หกร้อยบาท อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมนี่เนื้อว่าน เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้สวยมากนะครับผมเนี่ย ดูครับผมเดิมๆหน้าตาคมชัดมากนะครับผมนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านโหสวยจริงนะครับสวยเก่า ดูครับรายละเอียดชัดเจนมีปิดทองมา เอาหกร้อยครับผมหกร้อยบาท สวยมากนะครับนี่หลังเป็นสถูปแบบนี้ ดูครับรายละเอียดโอ้โหลงลองกล้องหน้าดูเลยนะครับเนี่ยหมายถึงว่าแบบมันน่าศึกษาของเนื้อของผิวของอะไรประมาณนี้ดูคราบดูอะไรดูครับผมนี่ชัดมากนะครับเอาหกร้อยพอครับผมหกร้อยบาท หกร้อยบาท พระศิวลีเก่าไม่ทราบที่เป็นเนื้อว่านมวลสาร เนี่ยประมาณนี้พิมพ์ประมาณนี้หลังมีปั๊มยันในเลี่ยมเก่านะครับเนี่ยเลี่ยมแบบคลาสสิกโบราณเลยนะครับเนี่ย พระศิวลี องค์ไม่ใหญ่นะครับผมกำลังหน้าคล้องแล้วเขาจะมีปั๊มยันประมาณนี้ เขียนยันไว้ประมาณนี้เผื่อท่านใดชอบนะ เอาสามร้อยบาทพอครับสามร้อยบาทพระศิวลี สีพึ่งหลวงพ่อทาบนี่นะครับสีพึ่งหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งตลับแบบนี้ ตอกโค้ดเป็นหลวงพ่อทาบไว้ด้านหลังนะครับมีแล้วก็มีใบ มีการ์ดบูชานะครับผมเนี่ยมีตาปั๊ม เอาสี่ร้อยบาทครับสีพึ่งหลวงพ่อทาบสี่ร้อย อันนี้เป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่เนื้อว่านมวลสารนะครับสี่เหลี่ยมเป็นพิมพ์พระพรหมแบบนี้ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผมเนี่ยแต่ผมไม่มั่นใจว่าปีใดนะ อาจจะไม่ได้เก่ามากเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยแต่ก็ดูสวยนะครับพิมพ์ประมาณนี้เอาสามร้อยบาทครับผมเนี่ยมีตาปั๊มชัดเจน ด้านหลังตาปั๊มแบบเนี้ย เนื้อว่านมวลสารด้านหน้าเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู เอาสามร้อยบาทครับสามร้อย หลวงปู่หมุนนี่นะครับได้มาคู่กับเหรียญเนาะเป็นเนื้อว่านมวลเขาเรียกว่า เนื้อว่านลอยองค์นะครับหลวงปู่หมุนนี่นะครับแต่ปีใดผมไม่มั่นใจนะแต่สวยดีนะครับเนี่ยดูกรอบเลเซอร์สวยๆเลย นี่นะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน เนื้อว่านลอยองค์เป็นเนื้อว่านมวลสารนะครับในวัดบ้านจานศรีสะเกษวัดบ้านจาน ศรีสะเกษนี่แล้วด้านหลังจะมียันประมาณนี้ เอาห้าร้อยบาทพอครับผมนี่กรอบเป็นร้อยนะครับไปทำใหม่อ่ะ นี่สวยๆครับผมห้าร้อยบาท อันนี้เป็นประคำประคำประคำหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเนี่ยเก่าๆเลย นี่นะครับเขาบอกเป็นประคำเก่าหลวงปู่สุขนะครับผมเนี่ย ประคำเก่าประมาณเนี้ยนะครับผมเนี่ย ประคำเก่านะครับเนี่ยเขาม้วนไว้แบบนี้นะครับเนี่ย หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอาหกร้อยครับผมหกร้อย หกร้อยบาท หกร้อยบาทปิดท้ายด้วยนี่ครับผมตะกรุด ใหญ่มากและหนักด้วยนะครับผมนี่ ความยาวแปดนิ้วนะครับผมนี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นฝาบาทนะครับผมนี่เป็นแผ่นฝาบาทพันหนามากนะครับผมเนี่ยด้านนอกนะครับผมเนี่ย ความขนาดความกว้างแบบนี้หนึ่งนิ้วเลยนะครับผมเนี่ย เขาเขาเรียกว่าตะกรุดสามกษัตริย์ข้างในจะมี ตะกั่วทองเหลืองทองแดงแล้วก็ปิดท้ายด้วยฝาบาทไอ้ไม่ใช่นะครับเป็นตะกั่วทองแผ่นทองเหลืองแล้วก็ปิดท้ายด้วยแผ่นฝาบาทแบบนี้ นี่นะครับเขาเรียกว่าตะกรุดสามกษัตริย์แบบนี้นะครับผมเนี่ยแล้วดูรอยจานเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ แล้วถามว่าที่ใดผมไม่มั่นใจดูรอยจานเก่าๆดูครับนี่ นี่นะครับเก่านะครับผมจะเห็นรอยจานอยู่นะครับดู นี่นะครับนี่อาจารย์อัคระอาจารย์อัคระรอบเลยนะครับผมนี่ดูครับ สวยและหนักมากนะครับผมเนี่ยอันนี้อันนี้เจ้าของห่วงด้วยนะครับเขาบอกว่าหายากนะ เนี่ยดูรอยจานประมาณนี้นะครับลองดูนะครับผมนี่ นี่นะครับลองให้ดูผมให้ดูรอยจานก่อน สวยนะครับผมนี่รอยจานเต็มเลยนะครับผมนี่ ดูครับนี่ดอกใหญ่มากนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทขอราคานี้เลยครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาท ความยาวความยาวแปดนิ้วนะครับผมนี่ยาวแปดนิ้วแปลกมากนะหาที่ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าเป็นของเกจิท่านใดลองดูนะครับนี่ เนี่ยจะพันหนาและหนักหนักจริงครับผมหนักจริง เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ <coughs> มีมาแบ่งปันใหม่เก่าค้าเค้ากันไปเหมือนเดิมนะครับผมเครื่องรางเหรียญคณาจารย์นะครับภาพเสียงไม่ชัดอย่างไรขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะครับผม สุดตอนท้ายช่วงท้ายน้องเกมมีอะไรจะฝากไหมครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม กดกระดิ่งให้แกพยายามเครื่องของน้องเกมนะคะ
โอเคนะครับเสียงดังฟังชัดเชียวนะครับผมวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงปังปังรวยรวยรวมถึงผมด้วย
ขอพี่ปั่นจักรยานกันนะคะ
ขอไปปั่นจักรยานได้เลยนะครับผมถึงพ่อพูดถึงไหนแล้วนะเฮงเฮงปังปังรวยรวยรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปกล่าวพร้อมกันว่า โอ้โห สนุกสนานสวัสดีครับ